กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะสำหรับในช่วงนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าเรามาในประเด็นและหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะคะ นั่นก็คือฝังเข็มย้อนสังขารไม่ใช่ใครก็ทำได้แม้คุณหมอมันน่าสนใจมากเลยนะคะ ย้อนสังขารกันเลยเหรอคะมันยังไงคะคุณหมอ
คือเขาบอกว่าสังขารคนเราไม่เที่ยงจริงไหมน้องมันมันเมื่อก่อนหมอก็ยังยี่สิบเจ็ด
นั่นสิคะ
ยี่สิบแปดแป๊บเดียวมันจะห้าสิบอยู่แล้วเนี่ยนะ
โอ
สัง้ขารมันแป๊บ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 ไวมากเลย
ทำให้นึกถึงแบบว่าในวัดพระพุทธศาสนาหรืออะไรแบบนั้นเลยทีเดียว แต่ในความเป็นจริงมันก็คือสังขารคนเราทุกคนมันมีสังขารและสังขารทุกคนไม่เที่ยง
<laughs> คน ใช่ ใช่ครับ
นั่นหมายถึงว่า
สังขารก็คือสุขภาพเรานั่นเอง
เรื่องของสุขภาพค่ะ
นะครับสังขารสังขารของเราก็คือสุขภาพเรานั่นเองที่มันมันมันจะต้องเสื่อมมันจะต้องร่วงโรยตามกาลเวลานะครับแต่ทำยังไงที่ทำให้เราดึงกลับมาให้ได้ดึงกลับมาไม่เฉพาะรูปร่างหน้าตานะครับสุขภาพด้วยความกระปรี้กระเปร่าของร่างกายเราด้วยนะครับทีนี้ประเด็นในวันนี้หมอหมอคิดขึ้นเนี่ยเกิดจากท่านผู้ชมคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมคนหนึ่งที่เป็นแฟนรายการเราที่อยู่เป็นครูที่ขอนแก่น
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มาปรึกษาว่าเออเนี่ยเขาไปดึงหน้ามาแล้วไปศัลยกรรมมาแล้วไปทำตาสองชั้นด้วยไปฉีดนู่นฉีดนี่ไปเลเซอร์ไปร้อยไหมไปโอ้โหจิปาถะเลยแล้วก็จะมาอัพหน้าเด็กกับหมอ
อืม ค่ะ อืม
ดูภาพประกอบครับ
อ๋อมีภาพนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูภาพแล้วกัน
มีภาพประกอบครับ วันที่มาครับ
นะคะ นี่
นะครับอันนี้ดูรินฮะเราดูเราวินิจฉัยแบบแบบจีนด้วยครับแบบไทยอ่าแบบปัจจุบันด้วย
จริง อันนี้คือก่อนทำ
นะก่อนทำนะเราก็ดูว่าริ้วรอยเขาก็ตามอายุฮะ
สังขารก็ไปตามวัยอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ
สังขารไปตามวัยฮะทีนี้ทำยังไงให้เขาดูดีขึ้นมาได้โดยที่เราไม่ต้องต้องพึ่งพึ่งวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
โดยใช้ศาสตร์ในการฝังเข็มนะครับทีนี้พี่เขาบอกว่าอยากอัพหน้าเด็ก
อืม
หมอดูแล้วเลือดพองแน่ๆคนนี้นะฮะไตพองและเลือดพองแน่ๆหมอจัดเข็มน้ำย้อนวัยขึ้นมาเลย
ค่ะ อืมเอาง่ายๆย้อนสังขารก็คือเป็นการย้อนวัยนั่นเอง
นะครับ ย้อนวัยแล้วก็กระดูกกระเดี่ยวกลับมาหมดนะฮะ
อ่า ค่ะ
นะครับกลับมาหมดเลยนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพหลังจาก
แล้วเดี๋ยวให้ให้พี่ สัมภาษณ์นิดนึง
อ่าสัมภาษณ์ค่ะ
นะครับสัมภาษณ์นะครับนะทีนี้วันวันนั้นนะฮะเราเราก็ฝังเข็มไปนะครับนี้ดูดูอีกภาพหนึ่งเราเราทำปุ๊บเราก็สัมภาษณ์เขามาเลยนะฮะสัมภาษณ์เขามาเลย
ค่ะ อืม ค่ะ คือสัมภาษณ์วันนั้นเลย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังกัน
อันนี้ดูกันใกล้ๆนะดูดูสภาพหน้าพี่เขา
ค่ะ
สบายขึ้นเยอะนะ
ใกล้
ค่ะ
คะ
ๆนั้นวันวันที่มาทำ
เลือดลม เดินสะดวกค่ะ
อ๋อแล้วปวดข้อปวดเข่านี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ดีขึ้นเยอะค่ะ
ดีขึ้นคือไม่ค่อยปวดแล้วเหรอคะ
อ่า ไม่ค่อยปวดค่ะ
อ๋อในขณะระหว่างที่คุณหมอทำเนี่ยค่ะคือรู้สึกยังไงบ้างคะ
ปวดนิดหน่อยค่ะ
ปวดตอนทำใช่ไหมคะแต่พอหลังจากทำแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
นิดหน่อยค่ะ ก็สบายขึ้นเยอะค่ะ
อ๋อหายปวดใช่ไหมคะ
ค่ะ หายปวด
เนาะอาการเลือดลมไหลเวียนอย่างงี้ก็ดีขึ้น
ไหลเวียนดีขึ้นเยอะค่ะ
เนาะค่ะคิดว่าพอใจมากน้อยแค่ไหนคะคะแนนเต็มสิบ
พอใจมากๆเลยค่ะ
เต็มสิบให้กี่คะแนนคะ
ให้สิบค่ะ
โอ้โฮให้สิบคะแนนเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะ
นี่คือสัมภาษณ์ในวันแรกที่ทำเลย
ทำทำปุ๊บลงมาจากเตียงปุ๊บน้องที่คลินิกก็เอากล้องไปสัมภาษณ์ให้หมอเลย
คุณหมอทำอะไรให้คุณพี่ท่านนี้บ้างคะ
ก็ฝังเข็มย้อนวัยเนี่ยนะครับแล้วก็เข่าเห็นไหมที่เขาบอกว่าเข่ามันเริ่มแบบพอลงปุ๊บเดี๋ยวนี้เราเก็บภาพนะเพราะมีมีท่านผู้ชมสังเกตแล้วก็พนักงานที่คลินิกสังเกตด้วยว่าคุณหมอมันไม่ไม่ได้เปลี่ยนอีกวันหนึ่งเปลี่ยนนะ
ค่ะ ค่ะ
ทันทีก็เปลี่ยนเหมือนกัน
อื
ทันทีนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะฮะ
ม ค่ะก็คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าคำว่าย้อนย้อนสังขารหรือย้อนวัยในที่นี้หมายความว่าหลายคนอาจจะนึกแค่ว่าย้อนให้หน้าเด็กลงมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ
เดี๋ยวดู
คือใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของข้อหรืออะไรก็ตามแต่ตัวนี้ก็ช่วยด้วยคุณหมอก็ช่วยทำให้ด้วย
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยเอ่อ
ค่ะ
แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยน้องอู้เราเราแทบจะไม่ต้องเพิ่มเลยคือย้อนวัยปุ๊บมันกลับหมด กระดูกกระเดี่ยวมาฮะ
อืม ค่ะ
สมองฮะสมองจากความจำไม่ค่อยดีมันกลับได้
อ๋อรวมไปถึงสมองด้วย
เร็วด้วยนะฮะ เร็วด้วยแล้วพี่คนนี้นะฮะห้ามกระพริบตาครับแค่สี่วัน
ค่ะ อ่าสี่วัน
แค่สี่วันเดี๋ยวเดี๋ยวดูการเปลี่ยนแปลงนะดูขั้นที่หนึ่งก่อนนะฮะหลังทำปุ๊บเราถ่ายไว้กี้นี้
ค่ะ อืม
นะดูกี้นี้ก่อนก่อนทำ นะฮะพอทำไปปุ๊บเห็นไหมฮะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้ว
ค่ะ
นะเริ่มการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วนะครับ
นี่หลังทำทันที
นะฮะหนึ่งวันเปลี่ยนไปครับ หนึ่งวันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไหมครับ
อืมดูผ่องขึ้น
อ่า อ่าดูก่อนในวันวันที่หนึ่งเห็นไหมฮะวันที่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งวันเปลี่ยนเปลี่ยนไหมครับ
นี่หลังหนึ่งวันเองนะคะ
นะหนึ่งวันนะฮะอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็หนึ่งวัน นะฮะแล้วก็จับมาเปรียบเทียบกัน
อืม
นะครับก่อนทำกันหนึ่งวันเห็นไหมฮะ นะหนึ่งวัน แล้วจากนั้นปุ๊บสี่วัน เห็นไหมครับเราไม่ได้ยุ่งกับหน้านะฮะเราไม่ได้ยุ่งกับหน้าเลยนะครับเราใช้เทคนิคการย้อนวัยไปทั้งหมดนะให้ร่างกายมันสร้างระบบเลือดขึ้นมาใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะและสร้างพวกเซลล์ขึ้นมาใหม่สเต็มเซลล์โดยที่เราไม่ได้เอาเซลล์จากข้างนอกเข้ามานะเข็มไปกระตุ้นให้ร่างกายมันสร้างฮอร์โมนสร้างเอนไซม์ขึ้นมาให้เรา
ค่ะ
นะครับ
อ่าอ่าระหว่างนี้นะคะคุณผู้ชมมีคำถามมีข้อข้องใจอะไรนะคะ สอบถามได้หมดเลยค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ อันนี้ก็สอบถามกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าต้องการจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นของเราเนี่ยแหละนะคะ ฝังเข็มย้อนสังขารให้ได้ผลเร็วไม่ใช่ใครก็ทำได้ สอบถามกันได้ด้วยเช่นเดียวกัน โทรมาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า ค่ะเอาล่ะวกกลับมาพูดคุยกันต่อ
ครับ ครับ ครับ
นี่คือระยะเวลา สี่ วัน
สี่วันนะเดี๋ยวดูเป็นสไลด์โชว์แล้วคุยกันไปด้วยได้นะฮะ
ค่ะ อ่าได้เลยค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ให้ดูภาพ
ดูสไลด์โชว์เลยฮะดูสไลด์โชว์ได้เลยนะอันนี้ก่อนทำนะครับ
ค่ะ
ก่อนทำ
ค่ะ
นะฮะ ก่อนทำ
นี่
นะ
จริงๆแล้วก่อน
อันนี้ก่อนทำ
เอ่อใน ในช่วงที่คุณพี่เขามาตรวจสุขภาพคุณหมอดูอะไรให้บ้างคะ
คือหมอดูจากข้างนอกก่อนเลย
ค่ะ
ดูจากน้ำเสียงเขานะฮะ ดูจากน้ำเสียงนี่สี่วันเห็นไหมฮะมี before after ให้ดูเลย
อืม ค่ะ
ดูจากน้ำเสียง ดูจากท่าทางเขา ดูจากปัญหาหลักของเขาว่าคืออะไรนะ
ค่ะ
ก็คือให้ดูดี ให้ดูสุขภาพดีด้วย สุขภาพด้วย ควบคู่กับความงามด้วยเขาก็มาถูกคลินิกอะฮะ
อืม ค่ะ
นะ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งสารเคมีจากภายนอก
ค่ะ
เข้าไปสู่ร่างกาย แล้วพี่เขาไปทำพวกเกี่ยวกับในแผนปัจจุบันมาเยอะละ
อืม
จริงๆหมอเป็นแผนปัจจุบันนะฮะ แล้วหมอทำทำพวกนี้มาหมดแล้วฮะ
ค่ะ อื
นะ ก็จะเปลี่ยนอย่างเงี้ย
ม
แล้วก็มีเรื่องปวดข้อ มีเรื่องมือชาด้วย
ค่ะ
นะ ปลายประสาทชาในในผู้สูงวัยมีได้นะน้องอุ
ค่ะ
มือจะชาชา บางทีก็เป็นเจอเจอเยอะคือพวกเบาหวาน แล้วน้ำตาลไปเกาะปลายประสาทพวกนี้หายหายได้
อืม อ๋ออ่ะแต่ทีนี้ส่วนหนึ่งเลยนะคะที่ที่ข้องใจก็คือเชื่อว่าแต่ละคนอาจจะมีสภาพปัญหาสภาพร่างกายแตกต่างกัน
นะครับ นะครับ ครับ ครับ
ทีนี้แต่ละคนเนี่ยจะได้ผลช้าเร็วเนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็ด้วยด้วยเทคนิคอันนี้นะฮะที่ที่หมอคิดค้นขึ้นมาใหม่
ค่ะ
นะซึ่งต่างจากเมื่อปีที่แล้วมากๆ แล้ว
อืม
ได้ผลไวมาก ได้ผลไวมาก
ได้ผลไวนี่หมายความว่าทุกคนได้ผลไวเหมือนกัน
เหมือนกันฮะ เหมือนกันแต่ว่าความยากง่ายในแต่ละคนจะไม่เหมือนกันตรงที่บางคนอาการมาก
อ๋อ แล้วแต่ปัจจัยของแต่ละคนอีก
แล้วแต่ปัจจัยอย่างพี่เขาเนี่ย
ค่ะ
เขาอยู่บ้านที่กรุงเทพเลยอยู่บ้านญาติเลย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดถ้ามากรุงเทพน่ะจะต้องมาหาหมอพงศธรนะเป็นเหมือนเราไปเชียงใหม่เราต้องไปดูหมีแพนด้าอะไรอย่างนั้นไปแล้วนะคือถ้ามากรุงเทพต้องมาหาหมอพงศธรที่เอกมัย
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะให้ช่วยฝังเข็มให้แล้วจะไปเที่ยวไหนก็ค่อยว่ากัน
อ่า
นะครับแล้วก็บางคนไม่มีบ้านญาติอยู่ก็เช่าโรงแรมอยู่เลยฮะ
ค่ะ
เขาก็ทำอ่ะสามวันอ่ะเช่าโรงแรมอยู่สองคืนก็ทำได้สามครั้งถูกไหมครับถ้าเช่าได้คืนหนึ่งก็ทำได้สองครั้ง
อืม ค่ะ
อาทิตย์หน้าก็ไปเช่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะอย่างเงี้ยฮะแล้วผลก็อย่างที่เห็นทุกท่านนะฮะส่วนใหญ่เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
อืม ค่ะ
เลยได้ตามนี้หมดเลย
อ่า ทีนี้ผลช้าเร็วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้างคะคุณหมอนอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วอะค่ะ
นะครับ แน่นอน แน่นอนฝังเข็มเนี่ยระยะทาง
ค่ะ
ระยะทางเนี่ยเป็นปัญหาหลักเลย แล้วก็ตอนนี้สายฝนครับ สายฝนนะ
<laughs> สายฝนเป็นปัญหา
พายุชื่ออะไรนะพายุ
อ่า ชื่อน้องอะไรนะ
<laughs> นาลี
นารีนะคะ
<laughs> นะพาพายุอย่างเงี้ยบางที
วิวิภานุก็ไปแถวญี่ปุ่นนะคะแต่
ครับ ครับ
เจอน้องนารี ช่วงนี้อาจจะเบาๆลง
อ่าเราเราเราก็เลยจัดโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือแถมแถมเข็มไหม
ค่ะ
แอล เค กับ บี เค เอ็ม
ค่ะ
ให้กับคนไข้ด้วยนะครับก็ในราคาพิเศษมากแล้วจำกัดคนนะน้องอุ
ค่ะ
หมอทำไม่ไหวนะ
จำกัดคนนี่คือเท่าไหร่คะคุณหมอ
ของของมีจำนวนจำกัดหมอให้ห้าคนพอ
ให้ห้าคนเท่านั้น
ให้ห้าคนพอครับ
นะคะอ่ะ
นะเดี๋ยววันที่สองพี่ก็ให้สัมภาษณ์นะฮะพี่พี่ก็ให้สัมภาษณ์ขอเสียงเลยครับอันนี้วันที่สองฮะสัมภาษณ์ไปแล้วครับ
อืม
ทำครั้งแรกไปวันไหนเอ่ย
วันอังคารค่ะหรือ
วันไหน
อะไร
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้วันอังคารค่ะ
ทำไปเมื่อวานเนาะ
ทำไปเมื่อวานนี้ค่ะ
วันเดียวเนาะพี่มีอะไรดีขึ้นบ้างคะ
วันเดียวค่ะ ก็อาการปวดต่างๆก็หายไปค่ะ
อืมมีปวดอะไรบ้างพี่
มีปวดเข่า
อืม
แล้วก็ใบหน้าสีหน้าก็ดีขึ้นค่ะ
อืม
ผุดผ่องขึ้น
ปวดท้องขึ้น
ขาวขึ้น
อืม
ค่ะ
ครับ อ๋อมีคนทักไหมพี่ มีไหมไม่ได้เจอใคร
เขาเขาไม่เขาไม่รู้ค่ะเขายังเขาก็ยังไม่รู้
ยังไม่ได้เจอใครนะ
ค่ะ
พี่มาจากจังหวัดไหนครับ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นเนาะแล้วพักที่ไหนพี่
พักที่บ้านญาติค่ะ
แล้วจะทำทำทุกวันเลยไหม
ทำทุกวันค่ะ
ทำทุกวันนะอืมแล้วอาการอย่างอื่นอะไรบ้างอีกไหมที่ดีขึ้น
การอื่นๆก็
ขับถ่ายมีไหม
ขับถ่ายดีขึ้นค่ะ
เป็นไงฮะจากจากเดิมเป็นยังไงฮะ
จากเดิมขับถ่ายยาก
ถ่ายยากนะ
ค่ะ
ตอนนี้มันง่ายง่ายขึ้นไหม
ตอนนี้ง่ายขึ้นค่ะ
แล้วหมอได้ให้ยาถ่ายป่ะ หมอให้ยาถ่ายกับพี่ป่ะ
ไม่ได้ยังไม่เปิดดูเลยค่ะ
ไม่ไม่หมอเนี่ยหมอพงศธรให้ยาถ่ายกับพี่ป่ะ
ยังไม่ค่ะ
ไม่ได้ให้ถ่ายนะหมอฝังเข็มอย่างเดียวนะ
ยังค่ะ ค่ะฝังเข็มอย่างเดียว
หมอฝังเข็มอย่างเดียวนะ
ค่ะ
นะฮะ แล้วนอนเป็นไงพี่นอน
นอนหลับดีค่ะ
แล้วความเป็นสาวล่ะกระปี้กระเป๋าไหม
กระปี้กระเป๋าขึ้นค่ะ
กระปี้กระเป๋านะฮะ
ก็ไม่ไม่ไม่เหนื่อยค่ะ
วัน อืม คือเนี่ยทำทำต่อกันเลยนะวันที่สองพี่รู้สึก
ค่ะ
พี่รู้สึกว่าดีไหมฝังเข็ม
รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
เคยเจอประสบการณ์อย่างนี้ไหมฮะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ดีดีกว่ากินวิตามินธรรมดาไหม
ค่ะดีกว่ากินวิตามิน
ดีเร็วไหมฮะ
เร็วค่ะ
เร็วนะครับวิ่งไหม
วิ่งค่ะ
วิ่งวิ่งตามไปไหนจากไหนไปไหนอะเมื่อวาน
วิ่งหน้าบ้านค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ที่หมอฝังเข็มเนี่ยวิ่งไหมพี่
เอออ๋อฝังเข็มเหรอวิ่งจากขาไป <laughs> ปลายเท้าค่ะ
<laughs> ปลายเท้าเลยนะ
ค่ะ
วิ่งไม่ได้วิ่งหน้าบ้านนะ <laughs> โอเคพี่อยากพูดอะไรไหมคนที่ยังไม่ได้มาที่เขาชมรายการอยู่
อ๋อคนไหนที่ยังไม่มาก็ ก็ก็ควรจะมานะคะเพราะว่ามันไม่เจ็บ
ครับ
แล้วก็ทำให้ผิวพรรณดีขึ้น
ครับ
สุขสุขภาพก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ก่อนก่อนหน้ามาหาหมอพี่ไปทำอะไรมาแล้วบ้างไม่ต้องเอ่ยชื่อนะพี่
เคย เคยศัลยกรรม